มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดมิกกี้-เจนี่ ฝ่ายชายตอบคำถามเรื่องนี้ เนื่องจากประเด็นที่เจนี่เทียนโพสุวรรณกับมิกกี้อันพาส ณ ป้อมเพชร โดนโยงข่าวเมาส์นางเอกเบอร์ใหญ่หย่าสามีตระกูลดัง หลายคนต่างแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวนี้จำนวนมากนะคะ และยังคงต้องรอความจริงจากปากของทั้งคู่ ก่อนจะไปรู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นอะไรกันแน่ วันนี้เราจะพาไปส่องความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ เริ่มจากหนุ่มมิกกี้เคลื่อนไหวสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ บอกว่าเปิดโอกาสให้ถามคำถามเรื่องการออกกำลังกาย และตอบคำถามชาวเน็ตที่ถามว่า เอาชนะความสบายไม่ได้เลยค่ะ ทำยังไงดี หนุ่มมิกกี้ตอบว่าสบายตอนนี้ ลำบากวันที่อายุมากขึ้น หรือว่าลำบากตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายได้เต็มที่ แล้วสบายเมื่ออายุมากขึ้น อาจจะต้องลองมองระยะยาวดูนะครับ ขณะที่สาวเจนี่ได้เคลื่อนไหวแชร์โพสต์จากแอนทองประสมที่โพสต์ภาพสวยๆ ในวันงานบอลช่องสามนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ